เมืองท่องเที่ยวการเกษตร เศรษฐกิจสังคมตราดมีคุณภาพคุณธรรม แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมืองท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยทัศน์ของจังหวัดตราดเลย เรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ เกาะครึ่งร้อยนี่ก็ถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงาม เกาะแต่ละเกาะนี่มีความงดงาม นอกจากนี้ก็ยังมีอุทยานไม่ว่าจะเป็นอุทยานเกาะช้าง อุทยานน้ำตกคลองแก้ว แล้วก็การเดินทางก็สะดวก สามารถเดินทางได้ทางรถยนต์มีถนนสี่เลนไปถึงหาดเล็กเลย นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องบินอีกให้บริการกรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ทำเรื่องของโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งเราก็ดึงในส่วนของที่เที่ยวที่กินที่นอนมาจัดเป็นโปรแกรมท่องเที่ยว ที่อำเภอเมืองเป็นที่แรกที่อยากนำเสนอคือวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่าละแนะนะครับก็มีกิจกรรมชมมหัศจรรย์ลานตะบูนชาร้อยรูนะคู่กับใบกงกลางทอดทำผ้ามัดย้อมจากลูกตะบูนแล้วก็ชมสวนทุเรียนร้อยปีนะแล้วก็ยังมีป่าสามป่าป่าจากป่าโกงกลางป่าตะบูนนะซึ่งก็จะมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์หายใจเข้าไปก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์เราสามารถที่จะพาย ซัพบอร์ดพายเรืออะไรต่างๆในบริเวณสามป่านี้นะครับเรานำท่านไปที่อำเภอเขาสมิงวิสาหกิจชุมชนหอยนางรมท่าโสมนะครับซึ่งก็ที่นั่นก็จะมีฟาร์มสเตย์ท่านสามารถที่จะมาเที่ยวดูการเพาะเลี้ยงหอยนางรมซึ่งเป็นพันธุ์ที่ใหญ่นะเท่าๆกับที่สุราษฎร์เลยได้มาพักที่ฟาร์มสเตย์นะรับประทานอาหารทะเลแล้วก็ดูกระบวนการเลี้ยงหอยนางรมการแปรรูปเปลือกหอยนางรมนะมาเป็นขึ้นรูปมาเป็นรูปของของที่ระลึกต่างๆนะโดยที่เป็นการรีไซเคิลที่ต่อไปนะครับก็ที่อำเภอบ่อไร่ก็จะมีวิสาหกิจชุมชนนิเวศพิพิธภัณฑ์บ้านช้างทูลบ่อไร่นะครับก็จะมีกิจกรรมร่อนพลอยสปาซุมไก่แล้วก็เมนูอาหารพื้นถิ่นแกงไก่กล้วยพระทานคู่กับข้าวเหนียวมูลใบละป้างแล้วก็ต้มส้มละกำช่องชำเลที่นั่นก็จะมีชนชาติพันธุ์ชองอยู่ที่นั่นนะครับก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจนำท่านไปที่อำเภอแหลมงอบมีวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างนะเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ควรแวะก่อนลงเกาะช้างนะครับมีกิจกรรมการทำผ้า eco print นะผ้าสามป่านะการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนาโนการสปาเท้าด้วยสมุนไพรชิมเมนูอาหารเป็นยาลุยสวนลงเลแล้วก็บุฟเฟ่ผลไม้ตามฤดูกาลมาในช่วงของผลไม้ขอนำท่านไปสู่อำเภอเกาะช้างนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวการเข้าชมสวนผลไม้ทุเรียนชะนีเกาะช้างนะซื้อผลไม้ผลผลิตจากสวนเช่นสวนลุงหวังสวนสมโพธิเกาะช้างสวนคุณวิโรจน์นะครับซึ่งใน ที่นี้ก็จะมีการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทานมะยมนะฮะชิมอาหารทะเลพื้นบ้านใน สองวันหนึ่งคืนนะครับท่านจะสัมผัสกับทะเลที่ใสบริสุทธิ์ปราศจากมลพิษนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ต่อไปก็ไปสู่อำเภอคลองใหญ่ วิสาหกิจชุมชนโดยชุมชนตำบลไม้ลูดนะครับซึ่งก็มีกิจกรรมชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ชมหาดทรายสองสี ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งนะขนมเปียกปูนจากแป้งเท้ายายม่อมแท้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งนะซึ่งมีท่องเที่ยวที่นี่มากมายมีชายหาดที่ยาวสุดลูกหูลูกตา นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวโดยชุมชนไม้ลูดนะครับ นอกจากนี้นะเรานำท่านไปที่เกาะกูดนะมีวิสาหกิจชุมชนห้วงน้ำเขียวโฮมสเตย์นะครับเล่นน้ำตกห้วงน้ำเขียว ชมต้นมะค่ายักษ์อายุมากกว่า ห้าร้อย ปีนะท่านเคยเห็นไหมครับนะที่ เกาะกูดเนี่ยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นโรงแรมอะไรต่างๆ ที่ดังๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นท่องเที่ยวในชุมชนนะแล้วก็ในราคาที่ท่านจับต้องได้ทานอาหารที่เป็นมิตรราคาที่เป็นมิตรไม่ได้มากแล้วไม่ได้น้อยเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งเจ็ดแห่งเจ็ดอำเภอนะซึ่งเราได้ดึงเอามา ในแต่ละวิสาหกิจชุมชนนะของจังหวัดตราด อันนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่เราได้จัดเตรียมไว้ในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกษตรวิถีของดีตราดครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทุกพื้นที่นะครับได้มาท่องเที่ยวจังหวัดตราดนะครับก็ลองมาเที่ยวชมสักครั้งหนึ่งนะท่านก็จะติดใจในของทะเลของจังหวัดตราดนะครับเมืองเกาะครึ่งร้อยนะพลอยแดงข้าล้ำและกำแสนหวานหลังอานไม่ดียุทธนาวีเกาะช้างนะครับโดยเฉพาะท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็หวังว่าเราจะได้พบกันที่ตราดและขอเชิญครับมาชิมมาช็อปมาชมมาแชร์มาชิลที่จังหวัดตราดครับสวัสดีครับ